ก็สวัสดีนะครับ สำหรับช่องสมุนไพรบ้านๆ ของเรา แล้วก็สาระดีๆ นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้หายากนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ และก็หลักๆ ของเรานะครับ เราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ ของผู้ป่วยนะครับ ใครเป็นอาการยังไง เป็นมานานแค่ไหน เป็นระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็อายุเท่าไหร่ แล้วก็เคยรักษาที่ใดมาบ้างนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ เรายินดีนะครับ ที่จะจัดสมุนไพรให้ตามอาการนะครับ หรือจะให้เราทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรอะไร ต้นไม้อะไร ก็อินบ็อกซ์เข้ามา หรือโทรกันเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ แล้วก็โทรมาให้เราจัดสมุนไพรให้นะครับ ได้นะครับ ที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน เราก็จะพยายามตามหาสมุนไพร เพื่อที่จะมาเข้าเป็นยาและก็รักษาผู้ป่วยนะครับ ก็สนใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็อย่าลืมโทรเข้ามาได้นะครับ ที่ 084 749 2667 นะครับ สวัสดีครับ